สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำเรื่องราวเกี่ยวกับเยียวยาเราชนะมาพูดมาคุยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ การจ่ายเงินโครงการเยียวยาเราชนะวันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม มีการจ่ายเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ จ่ายให้ครั้งนี้วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคม จ่ายให้ครั้งนี้แล้วก็จะได้ครบ เจ็ดพัน นะ วันนี้ แต่อย่างไรก็ตามแม้จะจ่ายเงินครบ เจ็ดพัน แล้วโครงการก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับ โครงการจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ เพราะเงินที่จ่ายให้วันนี้ ท่านผู้ชมที่ยังไม่มีความจำเป็น ก็ยังไม่ใช้ก็ได้ ใช้ตอนไหนก็ได้ แต่ใช้ภายในไม่เกินวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ เมื่อสิ้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ แล้วจึงจะสิ้นสุดโครงการ นั่นหมายความว่าใช้จ่ายเงินได้ไปเรื่อยๆ ตามความจำเป็นยังไม่จำเป็นก็ไม่ใช้นะครับ ซึ่งการใช้เงินสิ้นสุด ใครใช้เงินภายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมก็ได้ใช้ พ้นวันที่ สามสิบ พฤษภาคมก็ตัดนะ เงินสะสมได้นะครับ ทั้งในแอปเป๋าตังนะครับ แอปเป๋าตังจ่ายครบตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้วนะครับ ส่วนบัตรคนจนจ่ายวันนี้เติมเงินเข้าบัตรครบ ใครได้วันนี้ไปแล้วก็ครบ และก็ผู้ถือบัตรประชาชน กลุ่มลงทะเบียนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน และได้ใช้เงินทางบัตรประชาชนนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก มีนาคมเงินเข้าอีกคนละ หนึ่งพัน บาท เข้าคนละ หนึ่งพัน บาทวันนี้ ยี่สิบหก มีนาคมเอง ก็จะรวมกันทุกครั้งแล้วก็จะครบ เจ็ดพัน พอดีนะครับ แต่โครงการยังไม่จบ เพราะเขาจะให้โอกาสจ่ายเงินได้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม จึงจะจบโครงการนะครับ ในขณะเดียวกันกลุ่มที่กลุ่มที่กำลังลงทะเบียนอยู่ขณะนี้ยังไม่หมดเขตการลงทะเบียน ก็ยังจะได้รับอีกครั้งในวันที่ เก้า เมษายนนะครับ คือการหมดเขตลงทะเบียนหมดเขตลงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม กลุ่มที่หมดเขตลงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี่แหละครับ จะไปได้รับเงินทางบัตรประชาชนเป็นล็อตสุดท้าย เก้า เมษายน หกสี่ แต่ก็ยังไม่ถึงล็อตสุดท้ายทีเดียวนะครับ เขายังมีกลุ่มที่ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์อีกอยู่นะครับ ทั้งหมดก็มาเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบหก มีนาคมมีการโอนเงินเข้าบัตรประชาชน มีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้าวันนี้ก็จะครบ เจ็ดพัน ทุกรายการ แต่โครงการสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นะครับ สวัสดีครับ